สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ วันนี้ก็ ทุกคนนะคะก็มาร่วมส่งสการนะคะคุณยายซ้ายเนาะ นี่นะก็ขอให้ดวงวิญญาณนะคะไปสู่สวงสวรรค์เนาะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ อ่าวินาทีนำร่างของคุณยายซ้ายนะคะออกจากบ้าน
อาจารย์สมบัติแล้วเราโห เอออะไร อยู่ เราเชื่อ
ไปทำการชาปนกิจนะที่ป่าช้าวัดบ้าน เออไม่ใช่วัดสิที่ป่าช้าบ้านกกอกของเรานั่นเอง
ลงล่าได้กัน
นี่นะคะ
ยังไง
บ่าวต่อยนะคะ ทุกคน อาจจะจำได้เนาะ
กันไปช่วงลาว ไปช่วงลาวคอยไป มายังไงกี่โล
ซึ่งคุณยายก็อายุได้แปดสิบปีเนาะ ก็ด้วยอายุไขสังขาร ร่วงโรย ไปตามกาลเวลาเนาะ
ถ้าวงเราจะตีนี่
บรรยากาศ
เจ้านั้นไม่ขาย ซื้อสองใบ ซื้อสองใบแปดถุง ไม่ชนใจ เออผ่าหนัง
ซึ่งนะคะวัดของเรายังไม่มีเมนเนาะเราก็ไปทำชาปนกิจนะคะที่เอ่อป่าช้า บ้านกกอกของเรา อืมยายเอ้ยไปอยู่บ้านใหม่เด้อบัดนี้ ไปอยู่บ้านหลังใหม่ อืมคุณยายก็ไปสบายแล้วเนาะ
เออปลาทุ่มมีได้มา ไอ้ปลาทุ่มเว้าน่ะเว้าถึงปลาอันอันยำลิง ปลาชูอันนี้นะปลาปลาทุ่มปลาน้อยก็น้อยก็ปลาชูได้ปลาทุ่ม คนนี้เลยเนาะ เออจำคนนี้จำคนนี้ ปลาชูอันนี้ คนละละทางไหน
นะคะก็ วินาที นำร่างนะคะคุณยาย ไป โอ้ แกงจำปาทุกคน โอ้สงสัยเขาขี่รถไปบ่หวยคือไปน้อยแท้ สงสัยเขาขี่รถไป แมนเพราะว่ามันแดด อืม
เราอันเป็นแผลกดทับแล้ว
แมน
เราหัวกดโอ้ย ใส่ดูเธอได้คำพูดเท่าเนาะ
อืมมันเจ็บนะเนาะ
แหน่ผู้เขาดูแล้วเอาขี้งูขี้ควายมาสื่อล่ะ
อืม
เขาดู
แห่อ้อมนะคะ สามรอบ ถึงบ้านหลังใหม่แล้วจ้ะยาย หาข้าวธรรมเนียมของเรานะคะ
แบบนี้ก็บ่เป็นหยัง
จุดได้ไหม จุดได้ไหม บ่แพ้นี่ ไงเบิดพี่เนี่ย มาตั้งตรงหูพี่ พี่ครับทางพี่ อ่ะ ตีนนะคุณน่ะ พี่พี่พี่มาเชื่อตรงหูพี่ เอาไปพุ่นบอก เอามาพี่ เรามาตั้งพี่ตั้งหู
ย่าเดี๋ยวนี้
ก็เลี้ยวไปซื้ออะไรแม่นุ่มมันนั่นน่ะ
อ๋อที่ผ้าผ้าขาวนะที่ปิดหน้า อืม
ลูกหลานต้องไปเก็บไว้เหรอ
โอ้ทางพี่ไม่มีเหรอคะแบบนี้ อื
ที่อื่นไม่มีหรอก
ม
ก็ไว้หลายผืนไม่ใช่ผืนเดียว
เขาทำหลายชั้น ทำหลายชั้นเอาปากคาบหัวพี่
เออทางนั้นอาจจะเป็นจุดใกล้น้ำมันไหน เออทางนั้นน่ะ
มันไม่ตกเขาหัน มีแต่ตกลงที่ดินมันต่ำลงแล้วก็โดดลงที่ดิน
อืมเด็กๆนะทุกคน อืม นับเหรียญกัน
พากันว่าพระรับศีลนะครับเด้อบาดนี้เด้อครับเอาครับครับ อาภิปูสยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พี่นวัดก็ มาส่ง
ภะคะวา
สการคุณยาย
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา